เจเจ
อะไรคะ
เธอเข้าไปคุยอะไรตะกี้
ไม่บอกความลับ
<laughs> นิสัยความลับอีกแล้ว เจเจคนสวยไม่บอก เรื่องชาวบ้านคืองานของ
ต้องถามแชมป์
หรอ แชมป์ยังไม่ส่งเลย
แชมป์เขาบอกว่ามันจะรู้
ฮะ
ออกแล้ว
เขาออกแล้วอ๋อ ยุ้ยออมสินอย่าลืมนะพรุ่งนี้ ฉันเป็นคนสวยไงจบ อย่าลืมมะม่วงนะ มะม่วงนะจ๊ะ สวยสวยมากสวยมากที่สุดนี่ มาแล้วมาแล้วนักกีฬาอยากเห็นบุ๋มบิ๋ม พาไปห้างนี่ไงเพียวๆอยู่นี่ เดี๋ยวให้คน เดี๋ยวก่อน โน้ก่อนเลยก็ได้ บายบายบาย บุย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  เฮ้ย มา เธอมาเลย เธอมาเลย เดี๋ยวนะ บอบอ บินไปแล้วพรุ่ง เดี๋ยวนะ เอาของเราไปไหน ไม่ไรเดี๋ยวเรา ทีละคนเดี๋ยวเราทีละคนเอง ทีละคนเธอถือ ร้องเพลง ร้องเพลงร้องเพลงอันนี้ไลฟ์ มาเอาทีละ ขอบคุณค่ะ จ้า หนูมีอะไร
หนูว่าจะค่ะหนูเลย
เออ
ไม่ยกไปด้วย
ไทยแลนด์สู้ อย่า บอกคุณผู้ชม TikTok กำลังดูอยู่
TikTok เหรอคะ
จ้า เป็นไงบ้าง
ก็ถ้าเกิดมีร้านเด็ดๆร้านดังไงก็ส่งมาได้นะคะ
จะรีวิวใช่ไหม
หิวข้าวไม่หิวข้าว
ส่ง <laughs> ถอดเหล็กสวยอะสวยแล้วอะเออ สวย พรุ่งนี้ใส่สีอะไรรู้ไหมลูก
ยัง
ยังไม่รู้เหรอ ทอยแก่นเดี๋ยวต้องทอยอะไรทอยลูกเต๋ากันเหรอ ยังไม่รู้ใช่ไหมถอดเหล็ก
ยังไม่ได้จับโทรศัพท์เลยค่ะ
อ๋อ จะซื้อขนมไปฝาก ถอดเหล็กนานหรือยังอ่ะ อยากกินขนมอะไร
อยากกินทุเรียน
อยากกินทุเรียน สร้างมีมเยอะๆ ให้สร้างมีมเยอะๆนะ
ทุเรียนค่ะทุเรียนหมอน
หมอนทอง สดๆ ใช่ไหม
สดๆแต่ว่าแบบปอกเปลือกให้นิดนึงนะคะเพราะว่า เราไม่ทางเราไม่มีมีด
ไม่มีมีดให้ปอกเปลือกให้ด้วย กินขนุนไหมคะ
ขนมก็กิน
ขนุนก็กิน โอ้ย <laughs> เออ มา สร้างมีมอะไรกันมาสองคนน่ะฮะ
บอกว่าเพื่อนบ้านมาเชียร์เพื่อนบ้าน
ไม่ใช่ <laughs> พูดถึงเกมพี่ on air วันนี้ พูดถึงเกมวันนี้นิดนึงจ้ะ เอาวันนี้ on air วันนี้ ให้พูดถึงว่าเกมวันนี้ก็คือตื่นเต้นรอคอยแล้วล่ะ สนามในบ้านเราที่แฟนๆจะเต็มสนามเลย ขอบคุณค่ะไหว้สวยแล้วหนึ่งโอเค ทีมเพื่อนบ้านเอาใหม่ใช่ไหม โอเค ไป ด้วยครับนัดเนเธอร์แลนด์ ฝากบอกทีผ่านยุโรปก่อนแล้วเอ๊ะคุยกับใครเนี่ยเป็นกำลังใจให้นะคะ ได้เลยใครไม่มีบัตรอะยังไงดูช่อง7นะมันก็ชัดดีนะแต่ว่าถ้าใครจะซื้อไทยทิเก็ตอะยายมาตามเด็กๆแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะเพราะว่านักกีฬามีคิวทำกายภาพมันจะดึก
อ๋อ
และกายภาพเขาก็ จะดึกด้วย
อืม
คุณหมอเขาก็ต้องกลับบ้าน
ใช่แต่ยังไม่รู้ว่าใส่สีอะไรเนาะ
ยัง น่าจะรู้
พรุ่งนี้จะแข่งแล้วเนาะยังไม่รู้จริงป่ะมันเป็นอย่างนี้ป่ะยาย จริงเหรอ
อดใจรอและลุ้นไปด้วยกันนะคะ
อ๋อมาเชียร์ยายด้วยนะคะคิดถึงยายมีคนบอกคิดถึงยาย เอากล้องใหญ่ไม่น่าจะได้เนาะ กล้องใหญ่กล้องต้องไม่เป็นเลนส์แบบเลนส์อันโตๆอ่ะ คู่อื่นยังมี พี่สอง วิภาวีไปแล้วพี่บีมขึ้นรถไปหมดแล้วค่ะฝากกอดบุ๋มบิ๋มหน่อย นี่ครับ เขาให้กอด <laughs> ตาสามจัน